สวัสดีครับผม Thai Marine นะครับผมมาพบเจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้มาแนะนำ เครื่องเรือ outboard นะครับที่นิยมที่สุดถ้าเปรียบเทียบเหมือนพระก็พิมพ์นิยมครับผม <laughs> ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่อง เก้าจุดเก้า และ สิบห้า แรงนะครับผมหางสั้นนะครับสามารถใส่กับเรือบ้านเรานะครับได้ทุกโมนะครับเป็นเครื่องหางสั้นเครื่องสองจังหวะนะครับผมอ่าต้องผสม auto lube นะครับเครื่องตัวนี้นะครับผมแบรนด์ชื่อแบรนด์หวงเจียนะครับผมสองจังหวะ เครื่องเริ่มต้นที่สี่แรงนะครับสี่แรงหกแรงแปดแรงสิบ เก้าจุดเก้า สิบห้าแรงยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ หกสิบแรงนะครับที่มีนะครับเครื่องใหญ่ๆก็อยากให้เพื่อนๆสั่ง pre-order กับผมนะครับผมอ่าเครื่องนะครับผมผมเอามาทำให้ราคาถูกที่สุดในเมืองไทยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเครื่องแบรนด์เนี้ยผมเป็นคนเดียวที่นำเข้าเข้ามาขายในไทยนะครับผมอ่ามีเจ้าเดียวเลยแล้วก็เราได้สิทธิ์ด้วยนะครับเจ้าเดียวที่นำมาขายในเมืองไทยเลยนะครับผมอ่าเครื่องตัวนี้นะครับอ่าจะเป็นบล็อกนิยมนะครับผมอ่าเหมือนเครื่องเรือ outboard แบรนด์ดังๆหลายๆแบรนด์นะครับผมอะไรหาง่ายครับผมอ่าตอนนี้นะครับผมมีทั้งสี่จังหวะและสองจังหวะนะครับมีเครื่องหางสั้นและหางยาวส่วนใหญ่ที่ร้านผมจะเน้นเครื่องหางสั้นนะครับมาเป็นหลักนะครับเพราะเรือที่ผมใช้ส่วนใหญ่เป็นหางสั้นนะครับผมอ่าก็เครื่องตัวนี้นะครับผมสามารถเล่นได้ทั้งน้ำจืดน้ำเค็มนะครับผมเล่นน้ำจืดก็ดูแลเหมือนกับน้ำเค็มครับผมถ้าคนที่ดูแลเป็นและดูแลถึงนะครับผมอ่าผมจะให้ความสำคัญเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นน้ำจืดหรือน้ำเค็มนะครับผมอ่าเริ่มต้นเล่นนะครับผมอ่าผมก็จะใช้น้ำยานะครับผมชโลมรอบเครื่องนะครับผมเพื่อกันน้ำนะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้ำจืดหรือน้ำเค็มนะครับผมอ่าเล่นเสร็จนะครับผมก็มีการมาไล่น้ำนะครับผมไล่น้ำมันนะครับผมก่อนเก็บนะครับผมอ่าเพื่ออ่าเขาเรียกว่าเดินน้ำนะครับผมเดินน้ำจืดนะครับผมอ่าถึงจะเล่นน้ำจืดก็ช่างครับก็ต้องมาเดินน้ำก็มาไล่น้ำทิ้งเหมือนกันครับผมไล่น้ำมันเหมือนกันนะครับก่อนเก็บนะครับผมอ่ารายละเอียดอ่าการใช้งานหรือการดูแลการรักษาอ่าก่อนเล่นหรืออ่าเล่นเสร็จเก็บเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวจะทำอีกคลิปนึงนะครับเพราะว่าแต่ละคลิปเดี๋ยวมันยาวนะครับผมขนาดทำคลิปสั้นๆเพื่อนๆยังดูกันไม่จบเลยครับอ่าถามคำถามที่ผมตอบมาในคลิปทั้งหมดแล้วอ่าอย่างเช่นราคาเท่าไหร่เครื่องเล่นน้ำเค็มได้ไหมเครื่องมีกี่แรงอ่ายิ่งราคานี่นะครับถามมาเยอะเลยผมก็เลยแบบ ไม่รู้จะตอบอะไรเพราะว่าตอบไปในคลิปหมดแล้วนะครับอย่างแนะนำเครื่องสี่จังหวะสิบห้าแรงราคาผมก็ตอบแล้วตอบอยู่ตรงปลายคลิปนะครับแสดงว่าดูกันไม่จบนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมถ้าเขาตัดสิน คำถามมานะครับผมผมเห็นแล้วทำไมไม่บอกราคาผมรู้เลยนะครับถ้าคนสนใจจริงหนึ่งนะครับเขาต้องดูให้จบคลิปนะครับผมอ่าสองคนสนใจจริงนะครับอยากซื้อจริงเขาโทรมาหาผมหรือไลน์มาอยู่แล้วเพราะช่องทางการติดต่อผมก็ไว้ครบถ้วนนะครับผม มามาเรื่องราคากันตัวนี้นะครับผมคิดว่าผมจะขายในราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมอ่าและเครื่องสิบห้าแรงตัวนี้นะครับอ่าราคา สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับอ่าแจ้งราคาไว้ครบแล้วนะครับผมสามารถเล่นได้ทั้งน้ำจืดน้ำเค็มนะครับอ่าบางคนลูกค้าถามว่าอ่า ขับในป่าบัวได้ไหมอ่าพี่เครื่องพี่อะครับซื้อไปแล้วพี่อยากขับลุยโคลนลุยป่าบัวก็แล้วแต่พี่ครับผมอ่าไม่ต้องถามว่าขับได้ไหมถ้าอ่าเครื่องยนต์เป็นของพี่แล้วใช่ไหมครับที่อยาก อยากทรมานเครื่องของพี่อ่ะพี่ไม่รักษาเครื่องของพี่ก็แล้วแล้วแล้วแต่เลยครับผมอ่าบางคนถามนะครับเรือยางอ่ะไปชนหินจะขาดไหม แล้วแต่พี่เห็นหินพี่ไม่หลบก็แล้วแต่เลยครับเอางี้ดีกว่าครับผมปกติเราเห็นหินเห็นขอนไม้เราก็ต้องหลบอยู่แล้วครับเรือยางไม่ต้องเรือยางหรอกครับจะขาดไหมเรืออลูเรือไฟเบอร์ก็แตกก็ฉีกก็ขาดก็ทะลุเหมือนกันครับพี่แต่แต่การการใช้งานของพี่อ่ะเรือเป็นของพี่แล้วใช่ไหมครับพี่เห็นหินอยู่ข้างหน้าพี่อยากชนหินก็แล้วแต่พี่เหมือนเครื่องเนี่ยครับพี่เป็นป่าบัวใช่ไหมครับพี่อยากฝ่าทะลุป่าบัวก็แล้วแต่พี่ครับผม <laughs> ซื้อไปแล้วครับผมไม่ต้องถามพวกนี้ครับผมอ่าถามผมว่าอะไร มีไหมอ่าดูแลรักษายังไงช่างมีไหมอ่าเกาะกับเรือกี่ฟุตดีผมใช้งานอ่าตกปลาขับเที่ยวไปกี่คนทะเลแม่น้ำน้ำจืดคือจะเกาะเรือโมนี้ควรจะใช้เครื่องเท่าไหร่ถามมีประโยชน์แบบนี้ผมว่าอ่าจะได้ประโยชน์กับลูกค้ามากกว่านะครับผมคำถามที่บอกอ่าราคามีคนมาบวกหนึ่งให้ด้วยนะบอกถามราคาก็คลิปเดียวกันก็แสดงว่าพากันดูไม่จบอ่ะเออเอทำไมไม่บอกราคาครับในป่าบัวได้ไหมโดนฝนได้ไหมใช้อ่าทนน้ำเค็มไหมอย่างเงี้ยการดูแลรักษามันมีหมดครับพี่พี่ไปซื้อเครื่องยามาฮ่าพี่ไปซื้อเครื่องฮอนด้าพี่เล่นน้ำเค็มพี่ไม่ดูแลรักษา ถามว่าเล่นน้ำเค็มได้ไหมทนน้ำเค็มไหมเหมือนกันครับพี่เครื่องยนต์ครับผมเหมือนกันแหละครับพื้นฐานเครื่องยนต์มันเหมือนกันพี่ถูกแพงมันแค่ต่างแค่ว่าแบรนด์ดังหรือไม่ดังอ่าแล้วอีกอย่างประกันถามว่าผมให้ประกันหกเดือนบางคนบอกน้อยผมถามหน่อยเครื่องผมราคาเท่านี้ครับผม เก้าจุดเก้า แรงเนี่ยสิบห้าแรงมือหนึ่งที่รู้ไหมครับศูนย์ใหญ่ๆเขาขายเท่าไหร่ อ่ายกตัวอย่างนะครับอ่าบางแบรนด์นะครับขึ้นต้นด้วยตัว S นะครับเครื่องหกแรงสี่จังหวะเขาขาย สี่หมื่นห้าพัน นะครับพี่เขารับประกันหนึ่งปีแต่ผมนะครับอ่าสี่หมื่นห้าพันใช่ไหมแต่ผมมาเครื่อง เก้าจุดเก้า ขาย สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย รับประกันหกเดือนพี่คิดว่ามันสมสมเหตุสมผลกันไหมครับผมและพื้นฐานเครื่องยนต์นะครับผมอ่าพี่จะบอกว่าเครื่องจีนกังวลเครื่องจีน iPhone ก็เครื่องจีนพี่อ่าแต่ผมมาบอกว่าชัดเจนว่าเครื่องจีนไม่เหมือนบางแบรนด์มอเตอร์ไกด์อ่าผลิต made in China แต่ไปบอกว่าตัวนี้เป็นของอ่าออสเตรเลียแบบนี้ผมก็ไม่เอาอะครับผมเออผมจะไปบอกก็ได้นะคือบอกตามตรงแหละแบรนด์อ่ะอ่ามันเป็นแบรนด์ของออสเตรเลียแต่ผลิตที่จีนนะแต่คุณภาพเป็นของออสเตรเลียบอกนี้จึงจะดีกว่านะครับแต่ผมบอกไปเลยว่าเครื่องจีนอ่าสรุปแล้วนะพี่ผมจะบอกให้ครับผม จีนเนี่ยนะครับผมนำเข้าของจากจีนอยู่แบรนด์ใหญ่ๆ Make in Japan Make in ยู เอส เอ ผลิตที่จีนหมดแล้วครับพี่เขาเขาผลิตที่จีนเสร็จแล้วเขาก็ส่งกลับไปประเทศนั้นๆเป็นสเปคของเขานะครับผมแล้วเขาก็ตี Make in Japan Make in ยู เอส เอ แล้วเขาก็ขายใน Make in อ่าขายในอเมริกาขายในญี่ปุ่นครับผมเขาจะไม่ได้ขายในจีนอ่าการทำเขาจะเป็นแบบนี้เราบอกกันตามตรงว่าเครื่องจีนอ่าผมขายเครื่องจีนถ้าเรามองตรงกันเห็นราคาและคุณภาพใกล้เคียงกันใช่ไหมครับเพื่อนๆมาคุยกันครับผมเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ว่าเราจะใช้เครื่องยังไงให้อ่าประหยัดให้ใช้งานได้ยาวอ่าช่างที่ไหนบ้างอยู่จังหวัดอะไรช่างอ่ามีไหมอะไรผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่าครับผมวงการเรือเจตสกีคือมันแค่ผมเล่นมาเป็นสิบกว่าปีแล้ว เรือหนึ่งลำผมซ่อมครั้งละแสนไม่ได้มีครั้งเดียวผมซ่อมหลายครั้งด้วยครับซ่อมเรือนะครับแค่ซ่อมนะครั้งละแสนผมซ่อมมาหลายลำนะครับเรือตัวเองนี่แหละครับอ่าโง่ก็โง่ด้วยเงินตัวเองแต่ผมมาทำให้เพื่อนๆอ่าเพื่อนๆได้เปรียบมากของอยู่เมืองไทยพร้อมส่งราคาถูกมีรับประกันอ่าแบรนด์จีนก็บอกแบรนด์จีนคุยกันตรงไปตรงมาทำคลิปวิดีโอให้พี่ดูให้พี่ได้เห็นก่อนตัดสินใจซื้อนะครับผมอ่าผมคิดว่าลูกค้าผมโชคดีมากอ่าและอีกอย่างของมีสต็อกพี่ผมใช้เงินตัวเองซื้อมามานั่งดูเนี่ยเครื่อง เก้าจุดเก้า สิบห้า แรงสองจังหวะตัวเนี้ยผมยังไม่ได้โพสต์ขายเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับ มานั่งดูมานั่งศึกษามานั่งหาอะไรให้เพื่อนๆจนมั่นใจแล้วอ่ะเดี๋ยววันสองวันก็จะโพสต์ขายลงในกลุ่มแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับผมอ่าบางบางคอมเมนต์ไม่ตอบก็คือไม่ต้องว่าผมไม่อ่านผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับแต่มันไม่รู้จะตอบอะไรเพราะมันมีคำตอบอยู่แล้วโอเคนะครับผมเดี๋ยวมาดูภายในเครื่องกันครับผมทั้งสองตัวว่าจะเหมือนกันไหมนะครับผม มาครับผมมาดูใกล้ๆกันนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องสองจังหวะนะครับสิบห้าแรงและ เก้าจุดเก้า นะครับผมภายนอกนะครับผมอ่าเป็นแบบเดียวกับเครื่องแบรนด์ดังๆเลยนะครับผมเครื่องบล็อกปีใหม่แล้วนะครับตัวนี้นะครับผมด้านบนจะเป็นหัวมนนะครับผมอ่าการใช้งานจะเหมือนเครื่องอ่า outboard แบรนด์ดังๆหลายๆแบรนด์นะครับตรงนี้ด้านข้างนะครับผมมี handle เสียบสาย safety นะครับผมอ่า เพจจะอยู่ตรงนี้นะครับอ่าตัวนี้จะเป็น สิบห้า ที สิบห้า นะครับ อ่า น้ำมันเกียร์ก็เปลี่ยนด้านล่างนะครับตรงนี้นะฮะน้ำมันเกียร์ เครื่องตัวนี้สามารถใส่พวงมาลัยได้เลยนะครับผม เกียร์นะครับผมอยู่ด้านหน้านี่ เก้าจุดเก้า นะครับผม body เท่ากับ สิบห้า แรงเลยนะครับผมอ่าสามารถใช้อะไรตัวเดียวกันได้นะครับเครื่อง เก้าจุดเก้า และ สิบห้า แรงนะครับผม เท่ากันเลยครับ เนี่ยฮะ อ่าเดี๋ยวพามาดูข้างในครับ เปิดฝามาแล้วมาดูใกล้ๆกันครับผม นี่ด้านบนสุดก็เป็นสายสตาร์ทนะครับลงมาข้างล่างกล่องสีดำก็คือกล่องอากาศนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันเบนซินนะครับผมกล่องน้ำมันเบนซินกล่องนะครับผม นี่คอยอยู่ด้านบนนะครับหัวเทียนมีสองสูบนะครับเครื่องตัวนี้ฝาสูบอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องสิบห้าแรงนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่อง เก้าจุดเก้า นะครับบล็อกเหมือนกันนะครับผมอะไรใช้งานด้วยกันได้เลยนะครับผมนี่ครับผม สามารถใส่พวงมาลัยได้ทั้งคู่นะครับสามารถทำเป็นสตาร์ทไฟฟ้าได้ทั้งคู่นะครับผม การใช้งานเหมือนกันอะไรตัวเดียวกันเลยนะครับผมอ่า นี่นะครับผม ถ้าเราใส่ไดสตาร์ทนะครับผมก็ใส่อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ อ่าเก้าแรงสิบห้าแรงตำแหน่งเดียวกันครับ ไดสตาร์ทนะครับสามารถทำเป็นสตาร์ทไฟฟ้าได้นะครับผมอ่าสามารถนี่นะครับใส่สายเลี้ยวสายเกียร์ได้นะครับผมอ่าใส่ชุดพวงมาลัยได้เลยนะครับผม เครื่องตัวนี้จะเป็นบล็อกปีใหม่แล้วนะครับผมอะไรเทียบได้เลยนะครับผมอะไรหาง่ายมากครับผมนี่ครับผมเหมือนกันเด๊ะอะไรใช้ด้วยกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับของแถมของเครื่องสิบห้าแรงแล้วก็ เก้าจุดเก้า แรงจะแถมเหมือนกันนะครับอ่าอันดับแรกก็จะแถมเป็นถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันยี่สิบสี่ลิตรนะครับผมอ่านี่ครับ สายนะครับพร้อมลูกบีบนะครับผม อุปกรณ์นะครับนี่ อ่ามองจากตรงนี้นอกถุงก็จะเห็นเป็นสาย safety สายสตาร์ทนะครับผมถุงเครื่องมือหัวเทียนนะครับผม อ่า มีปลั๊กเกนนะครับผมปลั๊กเกนอ่า คู่มือนะครับผมค่อนข้างที่จะครบเลยนะครับผม นี่มีกิ๊บนี่ครับผมแล้วก็เป็นน็อตเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมอ่าแถมมาค่อนข้างดีเลยนะครับ ของแถมเครื่อง เก้าจุดเก้า สอง จังหวะนะครับผมและก็ สิบห้า แรง สอง จังหวะนะครับเครื่อง สิบห้า แรง สี่ จังหวะ เก้าจุดเก้า แรง สี่ จังหวะก็แถมเหมือนกันนะครับอ่าแถมชุดแบบนี้เลยครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดติดตาม Thai Marine ไว้ด้วยนะครับผมอ่าเครื่องเรือราคาถูกๆครับผมมาเสิร์ฟให้แล้วครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ